สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ได้หลายท่านบอกว่าขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับ ใกล้ๆก็ได้นะครับ ตรงเนี้ย ใกล้ๆก็ใหญ่ครับ หน่อใหญ่มากเลย ตอใหญ่มากเลย ตอใหญ่ตอเล็ก มันหมายความว่าตอใหญ่มันจะออกหน่อใหญ่เหรอไม่ใช่นะครับ ตอเล็ก ออกหน่อใหญ่ ตอใหญ่ก็ออกหน่อใหญ่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว หน่อจะขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลต้นเขาดีขนาดไหน นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราดูแลจัดการเรื่องน้ำอะไรดีๆเนี่ย หน่อไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ หน่อเขาจะใหญ่จะอวบ จะกรอบ จะหวานจะอร่อยอยู่แล้วสำหรับพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเป็นอะไรที่ดูแลง่าย ทนแล้ง นะครับ ยิ่งให้น้ำดี ยิ่งให้ผลผลิตดีนะครับสำหรับพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านที่สนใจเบอร์อะไรก็แล้วแต่โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ โทรมาคุยกันได้เลย โทรสายตรง add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ ทักกันไปทักกันมาก็ได้ หรือใจร้อนโทรสายตรงก็ได้ นะครับ พูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ 0939654964 เข้าไปชมที่ YouTube ก็ได้นะครับ กานต์แสงทองมีเดีย หรือจะโทรสายตรงหรือ add ไลน์หรือเข้ามาที่ Facebook นะครับ กานต์แสงทองก็ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ มีเยอะครับช่วงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมมีเยอะและก็สวยที่สุด นะครับ งามมากๆ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ พูดคุยกันได้ แนะนำวิธีการปลูกอย่างไรถึงจะให้ผลผลิตได้ดี แนะนำกันได้นะครับ แนะนำกันคร่าวๆก็ได้ ลงในรายละเอียดก็ได้นะครับ ก็ สอบถามต้นพันธุ์มาที่เบอร์ 0939654964 ท่านที่สนใจคาใจตรงไหนก็โทรมาพูดคุยกันได้เลยครับ